ค่ะ เอาเป็นว่าหิวแล้วก็โมโหหิวด้วยนะคะตอนนี้ ผัดหมี่ซั่วเบคอน ทาดา เบคอน ของชอบคนอ้วนอะเนาะ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Minere Around ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Minere Around ก็จะมารีวิวเมนูเด็ด ครัวช่างเพชรค่ะ เอ๊ะทำไมจะต้องลิ้นเปรี้ยใช่ไหมคะ คือหิวข้าวนั่นเองนะจ๊ะหน้าดิฉันและผมของดิฉันนั้นอาจยุ่งเหยิงเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะกลับมาจากที่ทำงานค่ะ เอาเป็นว่าหิวแล้วก็โมโหหิวด้วยนะคะตอนนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเราเนี่ยนะคะจะมารีวิวเมนูเด็ดของครัวช่างเพชรใช่ไหมล่ะคะ คือต้องบอกก่อนว่า มิเนเร่เนี่ยสั่งอาหารของครัวช่างเพชรมา อย่างที่บอกว่าเป็นกล่องๆใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่มีหน้าร้าน เขาก็เอามาส่ง เราก็เลยสั่งไปหลายๆกล่องนะคะ แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นเอาไว้ วันนี้กลับมาบ้านก็เลยแบบ เมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยเรารีวิวหมี่ผัดกระเฉดกุ้งไปใช่ไหม วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวเมนูเส้นๆบ้างนะคะ EP นี้เนี่ยเราก็เลยจะมารีวิว มักกะโรนีและอีกเมนูเด็ดเดี๋ยวต้องติดตามตาดาน นี่ค่ะ คือแช่ช่องฟรีซเอาไว้ แต่ว่าพอเอามาอุ่นนะคะ โอ้โหกลิ่นนี่หอมคลุ้งเลยเลยค่ะ แบบ ที่ไม่ได้เห็นนะคะ เขามีมักกะโรนีแล้วเขาก็ยังมีสปาเกตตีด้วยนะคะ สปาเกตตีนั่นเองค่ะ โอเค นี่เราจะมาชิมมักกะโรนีก่อนเราบอกว่า แค่ดมกลิ่นนะตัวเอง เรารู้สึกแล้วว่ามันจะมีความอร่อยแฝงอยู่ ทำไมเราต้องรีวิวที่ครัวช่างเพชร ก็เพราะว่าครัวช่างเพชรเนี่ยนะคะ อาหารของเขาอร่อยโดยที่ไม่ใส่ผงชูรส โอเค หน้าตามันก็จะเป็นมักกะโรนี รอบนี้เนี่ยเราได้มันเป็น มักกะโรนีเส้นเกลียวโปเต้ หลายคนอาจจะรู้จัก เอ๊ะ หรือหลายคนไม่รู้จัก ก็ต้องรู้จักวันนี้ละค่ะ นี่นะคะ ก็คือมักกะโรนีที่มันเป็นเหมือนเส้นโปเต้ มันจะเป็นขดๆม้วนๆ แต่ความเด็ดมันอยู่ตรงที่ว่า 1 ไม่ใส่ผงชูรสใช่ไหม แล้วพอเราอุ่นเสร็จอะค่ะ มันจะมีความกลิ่นแบบพริกไทยนัวๆ มา แค่ดมก็อยากกินแล้วอะตัวเอง เอาแล้วนะ เข้มข้นมากค่ะทุกคน เด็กๆเนี่ยทานได้เลยนะ เพราะว่าไอ้ที่กลิ่นพริกไทยที่เราบอกแต่ <laughs> กลิ่นพริกไทยที่เราบอกอะค่ะ มันไม่ได้แบบฉุนจนเผ็ดอะแต่มันมีความหอมที่แบบนัวๆอยู่ในกลิ่นนะคะ ดีนะ อันเนี้ยเราว่ากินง่ายเป็นเมนูที่เด็กๆทานง่ายด้วย อร่อย อร่อยแบบไม่ใส่ผงชูรส ขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ เมนูถัดไปอันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริง เพราะว่าเราเคยกินมาแล้วทีหนึ่ง นั่นก็คือ ผัดหมี่ซั่วเบคอน ทาดา ทุกคนผักเนี่ย มันไม่ได้เยอะนะ เขาแค่ทำมาโปะข้างหน้าให้เราหุยเส้นเขานุ่มจังเลย แล้วดูสิคะ โอ้ my god เรามาลองกันดีกว่า คือตอนแรกเราก็ถามแม่ค้าเนาะว่า เอ๊ะเราอะเคยกินหมี่ซั่วหมูมาแล้ว ใส่อย่างอื่นได้ไหมเราอยากลองอย่างอื่นนะคะเขาก็เลยบอกว่า งั้นเป็นเบคอนสิเอ๊ะอุ้ยเบคอนของชอบคนอ้วนอะเนาะก็เลยแบบว่าโอเคโอเคค่ะเบคอนก็ได้ค่ะเอามาลองหน่อยสิ อุ้ยอย่าบอกว่าลองเอามากินค่ะ <laughs> นี่นะจ๊ะเราจะลองเส้นก่อนเพราะว่าจากการที่เราแช่ตู้เย็นไว้เฮ้ยเราอยากรู้ว่าเส้นอ่ะมันจะหนุบนุ่มดีเหมือนเดิมหรือเปล่ามาจ้ะ ไม่ควรตัดเส้นนะควรจะกินทั้งก้อนนั่นคือการตะกะนั่นเองนะ <laughs> เส้นนุ่ม หนึบ มาลองเบคอน กับผัก เห็ดหอมด้วย ไม่เห็นเบคอนใช่ไหม อีกชิ้น เบคอนค่ะ กินกับเส้นด้วยเลย เราอยากบอกว่าเราไม่ได้ปรุงเลยนะคะ ไม่ได้ปรุงเลยแล้วก็ที่ครัวช่างเพชรเขาไม่ใส่ผงชูรสเฮ้ยแต่มันอร่อยมากนะมันมีความหอม มีความกลมกล่อมเค็มนิดๆอะไรอย่างเงี้ย คือดูนะเดี๋ยวจะกินพร้อมเบคอนให้ดูมันเข้ากันนะมันไม่เลี่ยนนะคะตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะ เส้นหมี่ซั่วละยังใส่เบคอนเลี่ยนปะวะแต่เราก็เชื่อใจไงเราบอกว่าโอเคค่ะเราก็กินหลายเมนูจากร้านของเขาเนาะ พอเรากินแล้วก็แบบ ฟินนะทุกคน นี่นะ ดูเบคอนก่อน ไอ้ยะ อาจจะดูไม่ชัด แต่เวลาเข้าลิ้นเข้าปากไปเนี่ยรสชาติชัดเลยนะ เอาล่ะเราจะกินพร้อมกัน อืม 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 เลอะเทอะอีกเลอะเทอะ ทุกคน ช่วงเนี้ย ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าขี้เกียจทำอาหารหรือว่า ไม่รู้จะคิดเมนูอะไรนะ ลองติดต่อที่ครัวช่างเพชรดูได้เลย เราบอกเลยเมนูเขาเนี่ย จริงๆอาหารตามสั่งทั่วไปเขามีอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีเมนูพิเศษพวกแบบปลาราดพริก ปลานึ่งซีอิ๊ว ปลาทอดกรอบ ผัดขิง ผัดชา มีหลายเมนูมากใครยิ่งถ้าใครอยู่แถวบางแค พระราม2หรืออะไรแบบนี้นะ โทรไปตามเบอร์ที่มีขึ้นให้เลยนะคะ ครัวช่างเพชรเขาส่งฟรีด้วย โทรไปตกลงเลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรมีนัดรับกันได้เรียบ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 โทรไปได้เลยนะคะว่าอยู่ตรงไหน ฉันจะขอสั่งเมนูจากร้านเธอได้ไหมน่ะแล้วถ้าสั่งแล้วเธอส่งให้ที่ไหน เอาละค่ะ ถึงแม้เราจะอุ่นมา2กล่องนะคะ แต่เราก็กินทั้ง2กล่องนะคะ มื้อเย็นเนาะเหนื่อย กิน พักผ่อน นอน เพื่อตื่นพรุ่งนี้ไปทำงานที่เรารักต่อค่ะ
มักกะโรนีหมู หมี่ซั่วผัดเบคอน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Minere Around ด้วยนะคะ